USAVICH ก็บ้าแล้ว โอ้โหโอ้เอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดสักทีวะ เปลี่ยนประตูเปลี่ยนประตู นี่ ประตูมาได้เวลาทำงาน มา ได้เลย ตัวอะไรโอ้โห ตุ๊กตาเนี่ยนะ ฉันชอบเลี้ยงเลยเอาเล็กใส่เลย อ่ะโอเคไงต่อเอาเล็กใส่เลยเอาเล็กใส่เลยโอเคเสร็จแล้ว เอาไป เออทำไมลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเหรอ ให้เลือกชายกับหญิง โอ้ อันนี้ มีไข่ไม่มีไข่มีไข่ไม่มีไข่มีไข่ไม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 ่มีไข่มีไข่มีไข่ไม่มีไข่ฮะ นี่มันฮะฉันกระเทยปะเนี่ย ฮะ มีไข่ไหม โอ้ชัดเลย ตัวหญิงฮะ แพ้แล้ว โอ้ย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 ค้างเลยอ่ะโอ้ยโอ้ย ไอ้ปูตินเป็นอะไร โอ้โห เงินเหรอ โอ้โอ้ ว้าว ฮะเดี๋ยวอะไรตอนเช้า20 เหรียญ เราแบบดิจิตอล จบตัวไปแล้ว ขี้เสร็จแล้วนี่มันขี้ดีกว่าเพิ่งรู้เนี่ย